พักเบรคดราม่ากันแป๊บหนึ่งวันนี้นะครับเรามาดูพัฒนาการความหล่อของป๋าเบียร์กันว่าทำไมถึงหล่อขนาดนี้ อันดับแรกนะครับป๋าเบียร์นะครับตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับควรจะทำในส่วนของตัวโครงหน้าเนาะเพราะว่าโครงหน้าเนี่ยอาจจะมีความกว้างนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยได้สัดส่วนนะครับพอมีการทำโครงหน้าเนี่ยก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยดูได้รูปมากขึ้นและที่สำคัญเลยนะครับป๋าเบียร์เนี่ยมีปัญหาเรื่องของตัวไขมันนะครับถ้าทำโครงหน้าอย่างเดียวอาจจะไม่หล่อขนาดนี้นะครับจะต้องมีการนำไขมันนะครับส่วนเกินออกไปด้วยทำให้เห็นกรอบหน้าได้ชัดเจนขึ้นส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของตัวตานะครับตาป๋าเบียร์เนี่ยก็จะมีความอัลมอนด์อยู่แล้วแต่ตาผู้ชายที่หล่อนะครับต้องมีความสดใสนะครับต้องมีเสน่ห์มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีการทำมัดกล้ามเนื้อตานะครับเพื่อให้ดวงตาเนี่ยดูกลมโตมากขึ้นแบบธรรมชาตินะครับและส่วนสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นเสาเอกของบ้านนั่นก็คือในส่วนของตัวจมูกผู้ชายนะครับไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยถ้าทำจมูกเนี่ยจะทำให้หน้าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับอย่างป๋าเบียร์นะครับก็ จากการวิเคราะห์นะครับน่าจะมีการทำในส่วนของ ปีกจมูกนะครับแล้วก็มีการเหลาฐานนะครับเสริมฐานแต่งปลายนะครับเพื่อให้จมูกเนี่ยรับเข้ากับใบหน้าและทำให้องค์รวมนะครับหล่อมากขึ้นขนาดนี้ และแน่นอนวันนี้คิมไม่ได้มามือเปล่าคิมนะครับนำภาพรีวิวศัลยกรรมผู้ชายนะครับเคสต่างๆของหลายโรงพยาบาลเนี่ยมาให้ทุกคนดูนะครับว่าหล่อขนาดไหนนะครับหลายเคสมีการทำโครงหน้านะครับทำกรามนะครับทำจมูกทำตาซึ่งผู้ชายปัจจุบันนี้สามารถทำศัลยกรรมได้หมดเลยการดีไซน์ก็จะดีไซน์ในแบบของผู้ชายโดยเฉพาะหล่อแบบโอป้าหล่อแบบสายฝอก็สามารถ request ได้ครับ